สวัสดีครับผมช่างมิกนะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นสำหรับปั๊มที่มีการใช้งานไปแล้วแล้วเกิดปัญหาน้ำไม่แรงแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรกคือเพิ่งติดตั้งใหม่นะครับและประเภทที่สองคือใช้งานมานานแล้วนะครับ อ่าเราก็จะมาบอกประเภทแรกก่อนเพิ่งติดตั้งใหม่นะครับ เพิ่งติดตั้งใหม่เลยเนี่ย ปั๊มเนี่ยถ้าหากท่าน ดูดน้ำจากถังบนดินเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องน้ำไม่แรงนะครับจะมีปัญหาสำหรับลูกค้าที่ไปใช้งานดูดน้ำต่ำกว่าตัวปั๊มนะครับ เมื่อเราไปใช้งานประเภทนี้นะครับควรจะมีฟุตวาล์วนะครับติดที่ปลายท่อนะครับเพื่อกันน้ำไหลกลับ แล้วการล่อน้ำเนี่ยมีขั้นตอนสักนิดนึงนะครับ เอ่อเราต้องเปิดฝาตัวนี้นะครับเพื่อกรอกน้ำให้เต็มในหัวปั๊มแล้วก็ทางดูดด้วยนะครับของเราจะมีคลิปทำสาธิตวิธีการกรอกน้ำหรือล่อน้ำเนี่ย สำหรับน้ำที่ต่ำกว่าตัวปั๊มไว้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้ไปย้อนดูได้นะครับของเรามี สาธิตการกรอกน้ำล่อน้ำประเภทนี้ไว้นะครับ แล้วข้อต่อมาถ้าหาก ลูกค้าทั่วไปเนี่ยใช้เป็นถังบนดินนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการไล่อากาศนะครับอากาศอยู่ในในระบบท่อนะครับจะทำให้น้ำไม่แรง ไล่อากาศให้ดีก็คือเปิด ที่ก๊อกทางออกนะครับ เปิดทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วก็สังเกตน้ำที่ไหลออกมาจากก๊อกนะครับไม่ให้มีฟองอากาศผสมนะครับเป็นน้ำออกมาเป็นเต็มเส้นเลยนะครับอย่างนี้ จุดต่อมาก็เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับถ้าเกิดเราล่อน้ำไปแล้วเนี่ยครับเปิดล่อน้ำล่อน้ำตรงจุดนี้นะครับแล้วเราปิดถ้าหากเราปิดไม่แน่นหรือว่าไม่สนิทดีเนี่ย ทำให้อากาศไหลเข้าไปในผสมไปกับน้ำเนี่ยจะทำให้น้ำไม่แรงได้นะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกว่า ถ้าหากลูกค้าใช้ปั๊มเอ่อใช้น้ำเนี่ยต่ำกว่าตัวปั๊มแล้วได้มีการถอดน็อตหกตัวตัวนี้นะครับตัวนี้เราควรจะใส่ให้แน่นนะครับดูด้านข้างอ่าเนี่ยให้ให้มาดูด้านข้างนะครับ คือเราต้องประกอบให้สนิทนะครับ เวลาประกอบก็ แนวทะแยงนะครับขันแนวทะแยงน็อตนะครับ มา จุดต่อมาก็จะเป็นหน้าแปลนทางเข้าและทางออกนะครับเมื่อเราต่อท่ออาจจะ มีได้มีการถอดเพื่อหมุน ท่อใส่หรือข้อต่อใส่เนี่ย แล้วตอนใส่กลับเข้ามาเนี่ยเราอาจจะ ไขไม่แน่นพอนะครับ ก็ก็มาไล่น็อตน็อต ทั้งสองตัวนี้ดูนะครับว่า แน่นดีพอหรือยังนะครับแต่ว่าอย่าแน่นมากนะครับเพราะวัสดุ ของปั๊มเนี่ยเป็น พี พี โอ นะครับอ่าเขาก็จะ เกิดการชำรุดเสียหายได้ถ้าเกิด เรา ขันน็อตแน่นเกินนะครับ และจุดต่อมาก็จะเป็น ตามก๊อกต่างๆนะครับ ที่ติดตั้งใหม่เนี่ยก็จะเจอปัญหาเกี่ยวกับเศษท่อ พี วี ซี หรือว่ากาว เทปพันเกลียวอะไรเงี้ยครับจะไปติดตามปลายก๊อกนะครับทำให้น้ำเนี่ยออกมาไม่เต็มที่นะครับให้ลูกค้าไปลองหมุนที่ปลายก๊อกออกดูนะครับ ว่ามันมีสิ่งสกปรก เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็มากรณีที่สอง เป็นปั๊มที่ใช้งานมานานแล้วนะครับ ปั๊มที่ใช้งานมานานแล้วเนี่ย น้ำไม่แรงเนี่ยเราก็ไปเช็คที่ก๊อกได้เหมือนเดิมนะครับก๊อกอาจจะมีการอุดตัน นะครับอาจจะมีเศษขยะหรืออะไรต่างๆนะครับอ่ะแล้วก็จุดที่สอง ที่ทางเข้านี่จะมีตะแกรงอยู่นะครับให้เรามาตรวจเช็คตรงตะแกรงว่า มีเศษขยะเข้าไปอุดตันมากน้อยเพียงใดนะครับจะทำให้น้ำเนี่ยไหลเข้ามา ในตัวปั๊มได้ไม่เต็มที่นะครับจะทำให้ แรงดันน้ำที่ส่งออกไปเนี่ยลดลงนะครับจะทำให้น้ำไม่แรงนะครับ แล้วก็ถ้าหากเป็นอาการนอกเหนือมากกว่านี้นะครับ ที่ที่ผมได้กล่าวไปเนี่ย อาจจะเป็นทางด้านเทคนิคและเกี่ยวกับระบบ ใบพงใบพัดด้านในอาจจะสึกหรออุดตันจากการใช้งานนะครับให้ส่งกลับมาตรวจเช็คที่บริษัทจะดีกว่านะครับก็จะมีช่างผู้ชำนาญการนะครับตรวจเช็คแล้วก็เราก็จะมีอะไรในการ service การแก้ปัญหาปั๊มไม่แรงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าหากมีอาการนอกเหนือมากกว่านี้นะครับสามารถ inbox มาถามสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของทาง เพจไทยพินเคิลของเราได้นะครับหรือว่า add มาที่ ไลน์ แอดก็ได้นะครับ at sign ไทยพินเคิลนะครับมีเครื่องหมาย at นำหน้านะครับฝากติดตามช่อง Best Pump Locate แล้วก็เพจ Facebook ของทางบริษัทไทยพินเคิลด้วยนะครับก็จะมีกิจกรรมดีๆหรือว่าเป็นคลิปที่ให้ความรู้หรือว่าแนะนำสินค้านะครับออกมานะครับก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ